จะเอ๋วเขาบอกหลงทางยังหาเจอ ถ้าหลงเธอนี่เหลือทนครับเนาะโอ้ยนะอ้าวสวัสดีสวัสดีนะครับนะสวัสดีตอนเช้าครับโอ้ยน่าจะเจ็ดโมงเช้าโดยประมาณ โอ้ยยังไม่ได้นอนเลย โอ้ยยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาอืมคิดอยากกินบางอย่างครับเนาะมันจะมันจะเปรี้ยวหรือมันจะหวานหรือมันสีสมคือแตดลิงกับพระจักละอ่ะมาลุ้นมาชิมนำกันครับผมผมสิซิมให้เจ้าเบิ่งได้บัดอ่านี่แหละครับเขาเรียกว่าหนึ่งในผู้รอดชีวิตของบักหวดขาครับเนาะโอ้ยบักหวดขามันเป็นฆาตกรเลือดเย็นเลยนะครับเนาะมันฆ่าได้แม้กระทั่งผักติ้ว ผักแม็กผักซีจินและผักหอมเปรย์ถ้ามันฆ่าของแล้วเรียกผมผมจะไม่ว่าอะไรมันสักหน่อยเลยในผักหวดขานี่เนาะบ้า ผักซีจีนตายหมดเลยครับเนาะเพราะว่าบวกหวดขาอันนี้ครับเอ้ยเรามาเจอบักยางแล้วนี่แหละเราจะเก็บเก็บบักยางกินสักหน่อยครับนั่นนี่นี่คือหนึ่งผู้รอดชีวิตจากบักหวดขาได้ครับนี่โอ้เนี่ยแต่ตัวนี้ครับเนี่ยอ่าเราจะเก็บสักหน่อยครับเก็บสักหน่อยอ่าลุยครับผม จะเป็นสิเป็นตั้งไหนเนาะแต่ว่าอ่าฤดูนี้ก็กินบักยางกันนะครับเนาะมันมันแสบอีดีครับนางนี่อีดีครับเด้อ โอ้นี่แหละครับมันยังไม่ได้แก้ครับมันเลยลิ้นพันกันจะประมาณนี้เนาะมันต้องแก้มันต้องแก้ <laughs> แก้เพื่อความมีแหงเท่านั้นนะจะบอกให้ถ้าแก้แล้วไม่มีแหงอย่าแก้เอาไม่ผมแก้ดีกว่านั่นละรู้เรื่องครับผมอู้มันเห็นปะบู๊มันครับนั่นนั่นแหละเขาเรียกว่าหมากยางครับเนาะพวกนี้เห็นปะเหลืองเออ